มาครับพี่น้องครับ โอ้ อืด ที่เด็ดเลยวะ
เมื่อไรไม่ยังไง
ฮะ
เมื่อไร
อันนี้เจ้าหูจักว่าเป็นหยัง
ปานเลี้ยงรัฐมนตรีไปแล้ว
ฮะ หยัง
เลี้ยงยังก่อนนี่ที่
ตำกล้วยตำ
พอก็เลี้ยงอยู่นะ
ตำบัว
คือบุ้ง คือแม่งผสม
โรบุรีไหม
ผู้สูงก็มี
ตัวจีนน่ะ
พระเจ้ามีประเพณีตลอดเดือนกุมภา
อ๋อ
ว่าจะบอกกับ
อยู่อูฟูครับอยู่อูฟู มาซื้อไฟ
จะไปแม่งดา
มาซื้อไฟ อืม อ่ะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บอยู่แซ่บอยู่ อยู่อูฟูเด้อพี่น้องเด้ออยู่ร้านนี้แหละครับนี่ร้านเซลน้ำจูครับร้านสามแยก สามแยกแสบปากมองปิดปั๊มน้ำมัน ของซอยปั๊มน้ำมันปตทครับ ครับผม เอามาพี่น้องครับ เทั้งก๋วยจั๊บน้ำข้นไปน้ำเทั้งตำบักหุ่งไปพร้อม
ก็สิกินหยังไง
เออจักสิกินอิหยังเศร้าพิษกันหรอติบ่นะมันว่า
นั่น ได้เงินซื้อไฟแมงดาแล้วก็เท่าคือจนตัว
สุดยอดปะ
ไม่ยากที่ล่ะสิไปหยังยากนักหนา ได้เงินแล้วก็
เว้าเพื่อนกันเว้าเพื่อนกันแล้วมากินน้ำกันนึกก็บ่นะมันว่า
โอ้ได้เงินแล้วก็เจ้าตัวเนาะ
โอ้
ทุกสิ่งทุกอย่างก็ถิ่มไว้ตัวก็ได้เงินแล้ว เงินมันเฮ็ดได้เงินเอาเนาะ
เรื่องตัว เอานะ พึ่งมากครับอาจารย์ครับ อร่อยมากครับส้มตำร้านเซียวน้ำจูเด้อร้าน ไอ สามแยกเสียปาก มาแม็กกี้มา ตำปลาตำเมืองครับตำ
ก็คือ
ยำมาม่า เอายายหนุ่ยที่ท่านมาใช่
ซื้อใช้บุญ กินแล้วเขาไปซื้อก็ได้
พยายามมาพี่เอกมา
อืดบ่ละอันกัน อืดบ่ละ อยากกินข้าวนอกบ้านอีนี่บ่
ไปกินข้าวนอกบ้านแซ่บจ้ะ
กินอะไรตัวบ่
เนี่ยไม่กินข้าวนอกบ้านบางรุ่น แล้วว่าเรากินข้าวนอกบ้านแซ่บ บางรุ่นเขาจะเฮ็ดจังซี่เขาฮู้จักแล้ว ออกมาจากขวางหัวเห็นบ่ อยู่ขางโพ้นเห็นบ่
อ่า
คือนอกสถานที่เฮียนนุ่มโจเด้ เขาก็ออกมากินขวมกำแพงมากินเลย แต่ว่ากินข้าวนอกบ้านแซ่บ
โหบ่ได้ว่ากินข้าวนอกบ้าน
แม่นเขาออกมาจากเฮียนก็
โอ้ยเนาะ
ออกมากินอยู่ขางกำแพง
พญาลีบอกพื้นดูๆแล้วจะได้กินดูๆนะโอ้ยอยู่หม่องไหนล่ะครับสามแยกแสบปากอยู่หม่องอูฟู่ไหมครับนี่หม่องในปนมัดปอท่อครับนี่
นี่เป็นคือว่าอูฟู น้ำผู้ใด
นี่นะหมูนาที่ไปเติมโคกให้เรา น้ำพะน้ำมันเด้อนี่นะหมูเจ้า นี่นึงก็กินได้เนี่ย
อยู่อูฟู่ฮะ
เดี๋ยวไปเติมโคกให้
ร้านเซียวน้ำจูพอดีเซียวเพิ่นเมียบ้านมาหันมานี่ก็เลยให้ลูกที่มันต่ำสามแยกแสบปากครับ
อยู่นี่สิ
แม่นแม่นร้านเซียวผมอยู่นี่แล้ว เซียวโจ้สมัยเรียนนำกันตั้งแต่อยู่โคราชศึกษาหมดละ
อืม
ขาดทุนยังวะ ทั้งบอกเพื่อนเฮาทั้งเฮามาเลี้ยงเขาอีกมันนี่ขาดทุน
เก็บเขาเอิ้นทั้งเก็บทั้งเหม็น
ฮะ
เขาเอิ้นทั้งเก็บทั้งเหม็นมา
ยังก่อนว่ายังก่อน
แม่นครับว่า นุ่มจัว ถือเขาจะเอาเพื่อนมาบ่อยมาเลี้ยงเขาว่าเจ้าอีกวะนะ
อ้าว
ก็เลยไปทั้งเจ็บทั้งเหม็น
จัง จังวะ
โอ้ย
ร้านผมกินข้าวหลายๆแท้
แต่ว่ามันมักแนวนี้บ่เท่า
เพราะว่าโอเค มักกินข้าวนอกบ้าน
โอ้
พอได้วางที่ นอกหัวห้องขามกำแพงไปกินฟังคนรุ่นขามโพ้นเนี่ย นอกบ้านเนาะ
ไปกินโพ่นซั่นบ่
เอาได้ไม่กินแล้วห้องบ่ต้องไปกินอยู่เถียงหน้าเนี่ย
กระโดด
ย่างขาม
กระโดดไปคำหัวไปเนาะ
เออขามหันกันนอกบ้านเนอะ มักท่านติ
มีอะไรต่ำครับพี่น้องครับ
เขาอิ่มเลยป่ะ
หลังจากมื้อเช้าครับเนี่ย หลังจากมื้อเช้าส่งกาแฟไปแล้วครับ1,000 กล่องครับเนี่ย กาแฟ 1,000 กล่องครับส่งพี่ธนินชลบุรีนะครับเนี่ย
กินบางอย่างนะมื้อนี่
ขอบคุณด้วยครับเด้อ
กินเป็นบ่
ผู้ใดอยู่ชลบุรีระยองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ดิลเลอร์ไล่ไง ทักหาเฟซพี่ธานินเลยนะครับธานินบ้านกกแคเด้อผู้ใดอยู่ชลบุรีแถวระยองครับเนี่ย เราได้กับตัวแทนนี่เลยครับนี่พี่ธานินบ้านกกแคนะครับทักหาได้เลย โอ้
เอาไง ไง
จะได้กินแล้วเด้ กินนี่เรามา อันนี้เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ แซ่บครับยังไงมั้งครับ นี่หน่วยกินเบิดได้ยัง
โกโก้มาก รถ นี่คือเขาหาที่บาท มีวันนี้เพราะว่าผม
จัดไปครับโอ้พวกนี้เจ้า40กล่องครับนี่
เดียวกัน
คุณสมเพชร นี่40กล่อง
อย่าง ไปกินน้ำฉันนี่แซ่บจับ จับแซ่บที่ยัง
อันนี้ว่าแม่นติ ไง
ส่วนครีมก็ยังขายเก่าเด้อครับครีมมีราคาแค่เด้อพี่น้องเห็นว่าเมืองหนายายหนุ่ยเรายังใส่จิกคือเก่านี่ ยังขายเด้อครับเมลัสแคร์ครีมเห็นบ่ เนี่ย3 ชิ้น 1,000 บาทครับกับโปรโมชั่นนี้ครับ3 ชิ้น 1,000 บาท2 ชิ้น 700 1 ชิ้น 390นะครับ นี่ เมลัสแคร์ครีมนะครับก็ยังขายอยู่ หนาใสๆเมืองตะหนายายหนุ่ยรถ ยังใส่คือเก่าเหมือนเดิมครับ โทรหาเลยครับ 0619393915 ครับ โอ้เผ็ด ผู้ใดเอากาแฟครับกาแฟ3 กล่องแถมเสือ1 ตัวครับยังอยู่นะครับโปรโมชั่นนี้ยังอยู่ ยายจืนเพิ่งมาฮอดแล้ว เดี๋ยวมันสิเคลียร์หยังกันอยู่
หาทางออกมาแล้ว
ยายจืนมาฮอดแล้ว
ผู้ลางคนกินยากแล้ว เห็นเขามากินยากแล้วผู้ลางคน
โอ้มันอธิบาย
ขอบคุณปาโก้ครับ ตัวแทนทางอุบลปาโก้รถบัส
มามันอธิบายแล้วไหม
ผู้ใดทางอุบลตั้งน้ำปาโก้เลย
ระวังนะ
นี่ได้กินเบิดอะ พอแล้วมากินได้หลายอยู่
เอามากินของนอกบ้าน
เพิ่นมากินข้าวแซ่บงวนนี่กินข้าวนอกบ้าน อันนี้ก๋วยจั๊บน้ำข้นครับ แซ่บครับ กำลังสิไปซื้อไฟแมงดาครับ
แม่มากินข้าว
มาพี่น้องมา เอาปูลุกได้ไร มีดิปูลุก
ห่างกันแค่ 2 วันจำกันไม่ได้แล้วลูก
ก็สนใจข่อยเลยจะได้กินนั่นปะนะ ไอ้เบอร์นี่ล่ะ
นี่ใส่เลย มาเนี่ย
มาแรง
ก่อนผ่านก็มี ทำไมจำแม่ไม่ได้เหรอลูก
ผมยอมครับ
ไม่ใช่กับแม่มา
ลี่สายปันมานะ เพื่อนครับจังไห้ว่าลี่สายปัน
อันยัง มันก็ได้ปั้นหยัง
เคลียร์กันทั้งรถเด้ครับนี่จังได้มานั่งกินข้าวนำกันนี่เว้าตรงๆเลย
เคลียร์กันแล้ว ธรรมดาเนาะคนเฮา คิดมันก็ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาแต่มันเคลียร์กันลงตัวมันก็ไปนำกันได้
ว่ามาป่วยบ่
อืม ปัญหาเคลียร์กันบ่ลงตัวมันก็ไปนำกันบ่ได้
นี่ก็แซ่บอยู่
เอาเงินให้ตั้งมื้อคืนก็แล้วแล้ว
กินอ่างครับมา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 
เห็นบ่ เอาเงินให้ตั้งมื้อคืนแล้วก็แล้วแล้ว
จับ
ได้ไปแล้วไป
คุณบอก
โคกครับ อ่า มีบ่ได้มากครับพอหลังจากนี้เคลียร์ก่อนสุรากันเสร็จแล้วก็เลยมาซื้อไฟนำกันเลย
คือผัดไทยไปฝากคุณดีกว่า
อืม
คือผัดไทยไปฝากคุณดีกว่า นั่งอยู่หัวคนเดียว
ซื้อก็ซื้อ
โปรโมชั่นนี้ยังเหลือนะครับเนี่ย โทรได้เลยครับ
มันจบ
กาแฟ3
เขาได้ใส่
แถมเสื้อ1ตัวครับ
เขาได้ใส่
โทร 0619393915 ครับ
ขออย่าง
อืมใช่คือก็แบบคืออะไร
เอาสองห่อเลย
อืม
มื้อนี้กำลังส่งของครับ2ล็อตครับมื้อนี้ นี่แหละครับกินข้าวแล้วครับนี่ แล้วก็ยายจืดมาฮอดบ้านแพงแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ายายจืดครับสิมีโอกาสที่มาเคลียร์ใจกันหยังบ่ยายแหลมเว้าถึงเพิ่นพาดพิงเพิ่นเมื่อคืนเนี่ย
แล้วตัวนึงแล้วก็บ่แล้วตัวนึง
หารอเบิ่ง
ผมโทรได้ว่าบ่าวซ้อมเป็นกำลังใจให้อีพ่อเด้อ ได้ยินข่าวว่าอีพ่อลาวบ่สำบาย พ่อบ่าวซ้อมนะครับ นักมวย เทรนนิ่ง เทรนเนอร์ โค้ชเทรนเนอร์มวยอยู่ทางประเทศจีน เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ
ค่ายบั้งไฟขุนแหลมบ่าวซ้อม
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวบัดนี้สิไปซื้ออันนี้ครับบัดนี้ สิไปซื้อ
ไฟแมงดา
ไฟแมงดานะครับ
ก็ได้ไปตั้งไฟแมงกิน
แม่นครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ อย่าลืมพี่น้องครับ โปรโมชั่นดีๆ ยังเหลือกาแฟสามกล่อง แถมเสื้อหนึ่งตัวหรือสี่แถมหนึ่งกาแฟนะครับ โทร 0619393915 0619393915 หรือพี่น้องที่กำลังเล่นเฟซอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นบางคนขี้คร้านโทรเด้ แต่ขี้คร้านโทรก็แอดเฟซมา ทักเฟซมาหาหนุ่มโจเลยครับนี่ เนี่ย หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฟซนี่แหละครับนี่
นี่ ของที่
โอเคครับ